เบนซ์เรซซิ่ง ดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่หลังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เรียกได้ว่าหลังจากได้รับอิสรภาพอีกครั้งสำหรับเบนซ์เรซซิ่ง หรือเบนซ์อัครกิจวรโรจน์เจริญเดช อดีตสามีของนักแสดงแพทณปภา ซึ่งหลังจากที่ออกมาก็ได้มีภาพร่วมเฟรม สามคนพ่อแม่ลูก เบนซ์เรซซิ่ง แพทณปภา และน้องเรซซิ่งด้วยกันอย่างอบอุ่น ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งสามคนจะไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตฉันสามีภรรยา แต่ก็ช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุด ล่าสุดต้องบอกเลยว่าถือเป็นฟ้าหลังฝนเบนซ์เรซซิ่ง โชว์ลอตเตอรี่ซึ่งถูกเลขท้าย สอง ตัว หนึ่งสี่ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก โดยทางเบนซ์เรซซิ่งได้ออกมาโพสต์รูปของตัวเองถือลอตเตอรี่ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าสองตัวสำเร็จละ งวดหน้าขอสัก หก ตัวนะ แฮชแท็กวันวันพันกว่าเรื่อง ซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ยินดี ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกันเพียบ